อ่านจบแล้วค่ะสำหรับชีวิตวัย 70 ของวิกรม กรมดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครเขียนคำนิยมของหนังสือเล่มนี้บ้าง อ่านแล้วมีความสุขค่ะคุณผู้ชม อยากจะให้หาซื้อมาอ่านนะคะ เล่มละ 20 บาทเองนะคะ มาดูว่าคนที่เขียน คำนิยมเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรนะคะ ท่านบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ผู้อ่านรู้จักคุณวิกรมลึกซึ้งขึ้น ช่วยตอบคำถามที่เราสงสัยแล้วก็อาจเป็นกำลังใจให้กับใครๆอีกหลายคน ได้มีความเพียรนะคะไม่ย่อท้อและช่วยจุดไฟให้เราก้าวต่อไปนะคะทำให้ชีวิตของตนเองประสบความสำเร็จ โดยมีคุณวิกรมเป็นแบบอย่าง คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อีเหมียวขึ้นมา กระโดดขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็คนที่เขียนคำนิยมอีกคนหนึ่งก็คือสุวิกรมอมรนันท์นะคะหรือว่าเปิด เรื่องราวชีวิตของคุณวิกรมเป็นแบบอย่างของความดีความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวแล้วก็การเชื่อมั่นในอุปสรรคที่ถูกต้องเท่านั้นที่จะสามารถทำให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ จึงเปรียบเสมือนแผนที่นำทางสำหรับผมและอีกหลายๆคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้เราเดินทางได้เร็วขึ้นนะคะอันนี้คือ ชีวิตวัย 70 ของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะ คุณผู้ชมอยากให้ได้อ่านกันนะคะ